สัมพุทธัสสะ อาบูชาเขาพระพุทธพร้อมกัน อิมัง สาลีนังโภชนานัง อุทกังวะลัง พุทธัสสะ ปูเช มะ สุขินัง อาสาวะขยวะหัง นิพพานังโหตุเม อนาคติกาเล สัพเพเทวา อนุโมทันตุ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวาลานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวาลานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ซึ่งภัตตาหารพร้อมทั้งของเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของพวกข้าพระเจ้าทั้งหลาย แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ รับแล้วขอจงเป็นประโยชน์และความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ
อันทมยังสาธ
สา ธุ
ุ
สาธุ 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 อนุโมทา มิ
เอาต่อไปตั้งใจ รับพร ว่าตาม อิทังโน ยาตินังโหตุ สุขิตาโหตุ ยาตโย ขอพระอานิสงส์ผลบุญ แห่งการให้ทาน สมาทานศีล เจริญจิตภาวนา ฟังพระสัทธรรมเทศนา ของข้าพเจ้าในวันนี้ จงสำเร็จประโยชน์ แก่ตัวข้าพเจ้า ลูกหลานของข้าพเจ้าทั้งหลาย ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่มีชีวิตอยู่ ให้ร่มเย็นเป็นสุข มั่งมีสีสุข เจริญรุ่งเรือง อายุขัยยืนยาว อีกส่วนหนึ่ง เป็นทักขิณานุปทาน แด่ดวงวิญญาณ ของบรรพบุรุษ ปู่ย่าตายาย ลูกหลานของข้าพเจ้าทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร หากท่านตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ เมื่อถึงสุขแล้ว ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติ สาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชโต สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนระโสยถามะนิ โชติระโสยถา
สัพพิติโย
วิวั
วิวัชชันตุสัพพะโร
จ
โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที ฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเน จังบุทธาปจ ยิโน จัตตารโอ ธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
ยสิทธิ
ธนังลาภังโส ทิ ภะคยังสุขังภะลังสิริอายุจวันโน จะโภ คังวุฒิจยาสวัสตวัสสาจะอายุ จะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว นัสทธาโส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโส ทิภ วันตุเต
ครับมารับจากการน้องท่านทุกคนอีกครั้งก่อนที่จะได้ลงธรรมะ